วันพระ วันโกน ห้ามมีเพศสัมพันธ์ จริงหรือไม่ วันพระ ห้ามพูดจาหยาบคาย วันพระห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือแม้กระทั่งวันพระห้ามมีเพศสัมพันธ์จริงหรือไม่ วันพระ หรือวันธรรมสวนะ ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เป็นวันที่ให้ชาวพุทธได้ถือศีลและเข้าวัด ถวายภัตตาหารและมีโอกาสได้ฟังธรรม ได้ถือศีลแปดในวันนี้ โดยพุทธศาสนิกชน ได้ยึดหลักวันพระไม่ควรทำบาปใดๆ หรือวันพระในอดีตให้เป็นวันหยุดงานสำหรับบางอาชีพที่อยู่ในโรงฆ่าสัตว์ หรือพ่อค้าแม่ค้าในตลาด ให้ใช้ในวันนี้ เป็นการหยุดฆ่าสัตว์ หรือการทำผิดศีลห้า เพราะเชื่อว่าหากทำสิ่งเหล่านี้ในวันพระ ก็ยิ่งทวีคูณความบาปเข้าไปอีกนั่นเอง คนโบราณเตือน บางเรื่องเห็นผลทันตา หรือบางเรื่อง เป็นเพียงความเชื่อกับสิ่งลี้ลับ สิ่งที่ไม่ควรทำในวันพระ หรือวันโกน 1. การละเว้นการทำบาปทั้งหมด หรือปฏิบัติตามศีลห้าให้ได้ยิ่งดี 2. ในอดีต หากมีธุระที่ต้องไปทำให้เลื่อนภารกิจไปก่อน คนโบราณต้องการให้เดินทางไปทำบุญที่วัด มากกว่าการไปทำกิจกรรมที่อื่น 3. หากมีเพศสัมพันธ์ในวันพระ จะทำให้เทวดาประจำตัวมีฤทธิ์เดชน้อยลง ไม่สามารถให้เขาดูแลปกป้องเราได้เท่าที่ควร และทำให้สิ่งชั่วร้ายเข้ามาใกล้เราอีกด้วย 4. หากไม่ต้องการให้ลูกในท้องเป็นเปรตมาเกิด นอกจากวันพระ วันโกน ไม่ควรที่จะมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว คนโบราณก็ยังเชื่ออีกว่า ในเดือนกันยายนของทุกปี ก็เป็นเดือนต้องห้าม มีความเชื่อว่าในเดือนนี้ จะเป็นช่วงที่ผีเปรตออกมาหากินกันอย่างวุ่นวาย และก็อาจจะมาจุติเป็นลูกของเราได้ 5. เน้นย้ำการมีเพศสัมพันธ์กันในวันพระ วันโกน และวันสำคัญสำคัญในศาสนาต่างๆ คนโบราณ ถือว่าวันเหล่านี้เป็นวันบริสุทธิ์ที่ไม่ควรทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับทางโลก ทางโลกี และสิ่งที่ควรทำคือเข้าวัดทำบุญ ความเชื่อวันพระห้ามทำ แต่ละสัปดาห์ มีเพียงวันพระหนึ่งวัน คนโบราณ อยากให้ใช้วันนี้ถือศีลห้า ละเว้นจากบาป ทำความดี และไม่หมกมุ่นมากเกินไป การมีเพศสัมพันธ์ในวันนี้นั้น จึงไม่เป็นสิริมงคลต่อชีวิต และครอบครัวนั่นเอง และส่งผลให้เทวดาประจำตัวมีฤทธิเดชที่น้อยลง จะเป็นช่องว่างที่อ่อนแอ ทำให้สิ่งชั่วร้ายเข้าใกล้ได้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตาม เป็นเพียงความเชื่อในอดีตที่สืบต่อ และทำมาอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการทำบุญเข้าวัดถือศีล ส่วนการงดการมีเพศสัมพันธ์ในวันพระ วันโกนนั้น ยังไม่มีหลักฐานที่แน่นอน แต่เป็นเพียงความเชื่อ ความลี้ลับ ที่เล่ากันต่อมาค่ะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง